โอ้ พี่น้องเอ้ย จะมารีวิวเบิ่งท่งไฮ่ท่งนา เอ้า สิกลางเดือนกรกฎาแล้ว เป็นหยังปีนี้คือแล้งล่ะ กล้าเพิ่นก็สิตายมาแล้ว เห็นแต่ก้อนขี้ไถเพิ่งเซิงอยู่ เกิดขึ้นมาก็บ่เคยพ้อเคยเห็นจักเทื่อ อันฝนบ่ตก ปานนี้ฝนถิ่มช่วงหลาย แม่นมันจะตกบ่แม่นสิใกล้สิ 20 มื้อแล้วฝนบ่ตกนี่ นี่ พี่น้อง เห็นบ่ ท่งไฮ่ท่งนา เห็นแต่ก้อนขี้ไถขาวเจินเผินอยู่ ปกติแล้วกลางเดือนกรกฎานี่ ดำนา แต่ก่อนมันใกล้สิแล้วแล้ว ปีนี้ฝนฟ้ามันเป็นอีหยังวะ มันคือทิ้งช่วงคักแท้ เนี่ย ว่าอีกอาทิตย์หนึ่งว่าฝนสิตก กล้าแบบนี้มันก็สิอันบ่ มันก็สิบ่อันนี้บ่ มันก็สิบ่อัน ตายหมดบ่ พุ้น ขี้ดินแห้งแล้งปานนั้น ปานดำ ปานดำ มึงจะไปอันนั้นนั่น มึงจะไปตนผู้ว่าผ่ากล้านั่น มาแม่ ปานดำกล้าสิตายหมดแล้ว ถ้ามันบ่อีกสองสามมื้อบ่ตกมา มันก็สิตายหมดแล้วนี่ เห็นบ่ กล้าแดงแข็งแรงอยู่ พี่น้อง เป็นจังใดบาดนี้ ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล มันเป็นเพราะอะไร มันคือแล้งแท้ เกิดมาป่านนี้ยังไม่เคยเห็นเลย ที่จะมาแล้ง มันจะได้กินข้าวไหมนี่ ปีนี้ชาวนาจะบ่ได้ซื้อข้าวกินบ่ ปกติเวลาทำนาแล้วมันไม่มีไอ้นั่น ไม่มีสำรองกินไว้ปีต่อไป จะเอาข้าวไว้กินปีต่อปี ปกติแล้ว เวลาทำนาเลย จะแบ่งสามส่วนแล้วก็จะขายใช่ไหม ขายแล้วก็อีกส่วนแล้วก็จะเก็บไว้กิน เก็บไว้กิน ถ้าไม่มีปีนี้ถ้ามันแล้งมา เราก็จะไม่มีข้าวกินแล้ว แล้วเฮ็ดจังใดพี่น้อง เฮ็ดจังใดพี่น้อง เฮาก็สิมีอัน แต่มันตกมา มันก็บ่เคยแล้งปานนี้ อยู่มาอายุปานนี้ก็เพิ่งเคยเห็น ปกติละเดือนกรกฎานี่จะเป็นเดือนที่ดำนา น้ำเต็มทุ่ง สะสอนฮวก สอนปู สอนปลา อันนี้ละโอ้ย ขี้อันนั้นไถเป็นแล่นอยู่ ถ้าบ่ได้ดำนาอีหลี <laughs> มันก็สิมีข้าวกิน ก็สิได้ชาวนาซื้อข้าวกินเท่านั้นแหล้ว เห็นไหม ปกติแล้วตอนเย็นๆ อย่างนี้ใช่ไหม มองมาท้องทุ่งท้องนาเนี่ย น้ำก็จะเต็มนา อย่างไม่เต็มนาก็จะมีน้ำที่ทุ่งนา แต่นี่เห็นไหม มันแห้งจริงๆ ปกติเคยแล้งมันก็ไม่แล้งขนาดนี้ แล้งแต่ก่อนมันก็จะแล้งตรงไหนอ่ะ มันจะแล้งประมาณเดือนมิถุนา กลางมิถุนา แต่ก่อนมันจะแล้ง แต่เก่ามันจะมีน้ำ น้ำมันจะเต็มทุ่งนาก่อน ถ้ามันแล้งมันก็ไอ้เนี่ย ปีนี้น้ำมันไม่เคยได้เลย มันตก มันตก ตกแล้วก็หยุด ตกแต่ประมาณเป็นอาทิตย์มันก็หยุด น้ำ ดินมันเลยไม่อิ่มน้ำ ใช่ไหม มึงมีหญ้ากินไหมนี่ ฮะ มีหญ้ากินไหม <laughs> มีหญ้าไหม เออ มันแล้งขนาดนี้ มีหญ้ากินไหม เดี๋ยวมันก็จะอดตายอ่ะ เห็นไหม มันจะไม่มีหญ้ากินแล้ว ใช่ไหม <laughs> อันนี้มีท้องเหรอ ฮะ มันมีท้องเหรอ เออ นั่น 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 คะน้ากับปานดำ อย่าไปใกล้ วิ่ง <laughs> วิ่งเข้านาแล้ง ใช่ไหม เออ โอ้ย มันวิ่งมาแล้วโน่น นั่น มันจะวิ่งมาแล้ว โน่น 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 วิ่งมาแล้วโน่น โน่น อย่าไปใกล้มัน มันโน่น โน่น โน่น ใช่ไหม เออ <laughs> มันจะไปใกล้มัน ใช่ไหม โอ้ย ปกติค่ำมาเย็นๆ อย่างนี้ใช่ไหม แล้วจะดึก ป่านนี้มันจะข้าว มันจะเขียวไปหมดแหละแถวนี้ เออ อันนี้มันไม่มีข้าวเขียว เห็นแต่ขี้ไถ ขี้ไถแป้นกระเลินเขเลน <laughs> ใช่ไหม เออ ที่ไถแปนกระเลินกระเลนอยู่ เนี่ย ตอนเย็นๆ ค่ำๆ มันคนเกษตรกรเนาะ มันต้องขึ้นอยู่กับธรรมชาติ ธรรมชาติไม่ช่วย มันกะบ่ได้เฮ็ดนาแหละเนาะพี่น้อง ทุกอย่างมันต้องพึ่งธรรมชาติ ว่าเราเป็นอะไรอะ เราฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลเป็นไรเหรอ หรือเราตัดไม้ทำลายป่าเหรอ ฮะ ตัดไม้ทำลายป่าหรือเปล่า นั่นทำไมมันเยอะจังอะ ฮะ จะไปกัดกันเด้อน่ะเด้อ คณะ จะไปกัดกันเด้อน่ะเด้อ นั่น เลี้ยงควาย ควายดอน ควายดอน เบิ่งอันนี้ดูควายดอน <laughs> หาดูยากเลยควายทุกวันนี้ นั่น นั่น ในห้องเขาเป็นงามนี่เต้ตัวนะ กล้าบนดูเข้าบ้านนะ อ๋อ เห็นไหม <laughs> กินหญ้า กินหญ้า เดี๋ยว เดี๋ยวจะเข้ามาเด้อ เดี๋ยวเด้อ เออ ควายดอน หาดูยากนะ ควายดอน เออ ตัวนั้นมันหมานบ่นะ ฮะ มันมีท้องเหรอ ทำไมมันท้องปุ้งขนาดนี้อะ ฮะ มีท้องบ่ อ๋อ กิน กินหญ้า เออ <laughs> มันจะวิ่งไปหามัน มาเร็วๆ เร็วๆ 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 วิ่งไปหามัน เห็นแต่เมฆบนท้องฟ้า โอ้ย กลางเว็นครึ้มมาว่าสิตกก็บ่ตก ฝนมันเป็นอีหยังวะ มันคือบ่ตก ฝนบ่ตกแล้วก็จักสิว่าจั่งใดล่ะ พุ้นน่ะ ขี้ดินขาวเปิงเลิงอยู่ ขาวเปิงเลิงอยู่ มันไม่มีไอ้นั่นเลย เนี่ย อันที่หว่านไว้มันก็จะตายอยู่แล้วนี่ 4-5 มื้อนี่มันก็สิตาย ตัวหว่านไว้นี่ มา มา คะน้า คะน้า คะน้ากระปานดำ อย่าไปวิ่งลงข้าวอ่ะ มาติ มันยิ่งมันแล้งยิ่งไอ้นั่นอยู่ด้วย อันนี้ก็ไม่ได้ไอ้นั่น ทุ่งนี้ก็ยังไม่ได้ไถ โอ้ ดูมันเมฆครึ้มๆ ทางบ้านนะ มันครึ้ม แต่ครึ้มมันก็ไม่ตกสักที ใช่ไหม ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ครึ้มฝนครึ้มฟ้า นี่แหละชีวิตคนชาวนา จั่งใดก็อาศัยฟ้าอาศัยฝน โอ้ กองปุ๋ยคอกเนี่ยก็บ่ทันได้อันสะตัวนี้ แต่ก่อนไร่นี้มัน ปีแต่ก่อนมันเสร็จแล้ว ปีนี้ดูสิ มีแต่หญ้าไฮ่ใหญ่ว่าซั่น ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล เย็นๆ มาก็แห้งก็แล้ง ใช่ไหม ป่าเขาลำเนาไพร ป่าเขาลำเนาไพร อ้าว อ้าว มึงจะวิ่งไปไหนอ่ะ ฮะ จะวิ่งไปไหน ใช่ไหม อย่าวิ่งไปไหนนะ นี่ ปะ Go home ขอหยุดให้ไปแค่นี้พี่น้อง